สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางรอบดึกนะครับผมเนาะก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับค่ำคืนนี้นะครับผมดาวโจนส์ปกตินั้นหยุด 2 วันนะครับเสาร์อาทิตย์ ก็เมื่อคืนนี้ของผมมาแค่ตัวเด่นในรอบดาวโจนส์ VIP นะครับส่วนรอบอื่นนั้นหลุดนะครับผมต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับดาวโจนส์ปกติก็เฉียดเฉียดทั้งบนทั้งล่างเนาะอย่างละแต้มนะครับผมให้ 31 ออก 12 นะครับผมให้8ไอ84เอ้ยวิ่ง 8 เนาะรุ่น 8 เขาก็มา 94 นะครับผมเนาะเมื่อวานนี้ก็ ผิดอย่างละแต้มนะครับสำหรับดาวโจนส์ปกตินะครับมาแค่เลขเด่นในรอบ VIP นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับส่วนค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ ก็ของเรานะครับลาวกาชาดนี้ผมได้เหรียญ1และก็7นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข7นะครับผม 12 18 19 72 71 78นะครับเม็ดเดียวให้ไปที่172นะครับ อันนี้ลาวกาชาดนะครับปากกาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่ นี่เลยนะครับผมอันนี้ลาวกาชาดนะครับ ส่วนนะครับผมดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมได้0แล้วก็4นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข0นะครับ41 45 48 01 04 05นะครับเม็ดเดียว401นะครับผม นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับดาวโจนส์ VIP ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางก็ผลที่ออกประมาณ 1:30 นนะครับสำหรับดาวโจนส์สตาร์เนาะ ผมคิดคำนวณได้นะครับ3แล้วก็7นะครับ ผมให้รูดไปที่เลข3 33 35 38 74 75 78นะครับเม็ดเดียว733นะครับผมให้เป็นเลขเบิ้ลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับเอ้ยไม่ใช่ดาวโจนส์สตาร์นะครับขอโทษด้วยนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันทุกท่านนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับผมกราบสวัสดีครับ